Legends never die when the world is calling you.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า Conqueror นะครับ หรือว่าแบบออกสำเนียงภาษาอังกฤษก็ Conqueror Conqueror ก็ออกเสียงไม่ถูกขออภัยนะครับ แต่ว่าฟังมาคล้ายๆกับคำมันออกเสียงว่า Conqueror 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 อะไรของมันประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรถถัง tier ที่ 9 ของอังกฤษนะครับ เป็นรถถังหนักนะครับปะข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็ผมอัพมาแค่ป้อมกับปืนนะครับ ส่วนที่เหลือก็โอ้โหถ้าอัพเหมือนนี่แล้วก็มาค่อยรีวิวนี่โอ้โหบอกเลยครับ เป็นเดือนก็ไม่ได้ครับผม ก็ความทนทานอยู่ที่ 2050 นะครับ ตัวเกาะตัวรถถังด้านหน้าอยู่ที่ 130 ข้าง 51 หลัง 38 ป้อมปืนนะครับ 152 89 แล้วก็ 70 ตามลำดับเลยนะครับ ก็บางนะครับ 130 สำหรับ tier 9 เนี่ย แล้วเป็นรถถังหนักอีกต่างหากนะครับเนาะก็ความเสียหายต่อนาทีนะครับ ก็ 2470 นะครับ เวลาบรรจุ 9.71 วินาทีนะครับ ก็เจาะเกราะ AP ธรรมดาก็ 259 แบบ CR ก็ 326 นะครับ ส่วน HE ก็ 120 นะ ก็ damage ตามนี้นะครับ ก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 34 ถอยหลังอยู่ที่ 12 นะครับ เฉลี่ยแล้วก็นัดละ 40 นะครับ ก็ได้ 6.2 นัดต่อนาทีนะครับ ประมาณ 6 นัดต่อนาทีนะครับเนาะก็ดูว่าใช้ได้นะครับ ก็อุปกรณ์ไปอย่างเดียวนะครับกระสุนใส่ได้ 35 นัดนะครับ แต่ว่าถ้าอัพเป็นป้อมเดิมของแบบ มันจะตอนแรกมันจะใช้ป้อมและปืนเป็นของแคนาโวนะครับเนาะก็เอามาเรื่อยๆก็จะใช้เป็นของมันเลยนะครับ เป็นของ tier 10 นะครับ ก็ AP มี APCR แล้วก็ HE 35 นัดนะครับยุทโธปัจจัยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วน skin นะครับ ผมซื้อ skin แล้วผมเสือกลืมดูว่ามันต้องเติมแบบเวลาไปแข่งทีแล้วต้องเติมแบบเล่นทีเติม 2,500 2,500 ผมก็ไม่ไหวนะครับ เงินผมยังไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ซื้อ skin นี้ไปก็ 400,000 นะครับ ก็เยอะนะครับ ก็พลทหารอยู่ที่ 82% นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลของเจ้า Conqueror นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมว่าประสิทธิภาพหรือว่าความแรงของปืนเนี่ย มันจะขนาดไหนนะครับ โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวผมลืมบอกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะพยายามเอาคลิปไปลงใน Facebook ก็อย่าไปลืมติดตามกันด้วยนะครับเนาะแบบว่างๆแบบเปิดเฟซดูก็ไปดูในเฟซผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะชื่อเฟซไว้ด้านล่างนะครับ ชื่อจริงผมนี่แหละ โอเคนะ ไปกันเลย let's go ครับมารอบแรกของเรานะครับ ฝ่ายเรามี E100 ด้วยนะครับ ของศัตรูก็มี IS4 นะ ก็ได้อยู่นะครับ E100 นี่ยิงแรงส่วนเมาส์นี่เกาะหนานะครับเนาะก็สลับกันนะครับ ถ้ามันจะทั้งหนาทั้งแรงก็เกินไปนะครับ ยานเกาะเยอรมัน สิ่งที่น่ากลัวของฝ่ายศัตรูนะครับ ก็จะมีรถIS4 แล้วก็OBG 140นะครับ น่าจะเป็นรถถังหนักมั้ง ประมาณนี้แค่นี้มั้ง แล้วก็ K91 นะครับ แค่นั้นแหละ ส่วนที่เหลือก็น่ากลัวหมดนะครับ สรุปว่าน่ากลัวเหมือนแหละ เรามีรถถังกลางคลาสสุดท้ายของอังกฤษด้วยนะครับ FV 4202 นะ 4202 มัน อยู่ตรงฐานกัน ผมสั่งให้ไปยึดแล้วก็ไปโจมตีแล้ว เดี๋ยวคงไปกันละมั้ง S4 ครับ ตั้มนี่ครับ 349 damage ยิงทีนี่สะใจครับ อัพปืนมาแล้วทรหดมาก อุ้ยติดเกาะ อุ้ยนี่ครับ เราต้องหันฉลับเหมือนแคนาโวเลยนะครับ ถึงจะกันกระสุนมันได้ทหารตรงๆก็ไม่เหลือ ทันได้ ทนได้เป็นพันเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยทำไมมัน แลกกัน ไม่เข้าทั้งคู่ อุ้ยมีแนวหลังด้วย แนวหลังเข้า แนวหลังเข้า อู้เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมปล่อยแนวหลังหลุดเงี้ย เดี๋ยวนะ แนวหลังหลุดก็จบแล้วสิครับผมงานนี้ ที่เหลือจะไม่รอดครับ ไอ้นั่นก็มี ไอ้ข้างหลังก็มี ข้างหน้าก็มีเฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นลูกพี่ โอ้ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้โห ป้อมบินเลยจังหวะนี้ บอกว่าใจเย็น คือแบบ ถ้าเกมนี้คือแบบถ้าหลังหลุดก็คือจบนะครับ แบบ คือจบเลยนะครับ ว่ารถถังเกาะข้างหลังบางทั้งหมดนะครับ คือแบบทุกคันนั่นแหละ ทุกประเทศเลยอ่ะ อันนี้ยิงจรวด ยิงเป็นจรวด หรือมิสไซล์ก็ได้มั้งเนี่ย ผมเคยเจออยู่นะครับ แต่มันเป็นคลาส9ของสายนี้นะครับ แหมมันผมเล็งแล้วแหละ ผมเห็นแล้วแหละว่าจรวดมันลอยมา แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับ จอดอยู่เฉยๆดีนะเด็นเข้าป้อมนะครับ ดังเป้งอ่ะ เป้งแล้วเด็นออกเลยอ่ะ มิสไซล์มันอ่ะ ผมก็จะแบบมันก็เกินไปนะครับ ผมว่าแบบจะเข้าไง เพราะว่าผมก็จอดนะครับ ล้อตะขาผมขาดด้วย ไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็ดังเป้งก็เด็นออกไปเลย ตอนแรกผมว่าจะเข้า เก็บดูที่เกมกันต่อนะครับผม นอกเรื่อง ไม่นอกเรื่องนะ ก็อยู่ในเกมนี่แหละ ก็ เหลือ FV 4202 ก็คันเดียวแล้ว ไอ้พวกรถถังพวกนี้มันควรวิ่งอ้อมนะครับ มันไม่ควรมาเป็นแบบเล่นแบบแท้งอ่ะ แบบพวกรถถังหนักนะครับ โห damage 500 น่าจะเจอ HE นั่นน่ะ กระสุนปกติไม่น่าจะแรงขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ ก็แพ้ไปในรอบแรกนะครับ ก็แพ้เพราะว่าหลังหลุดนะครับ ก็สมควรนะครับ ไอ้ FV 4202 มันอยู่แนวหลัง แต่ว่ามันไม่กันให้เรานะครับ มันเล็งยิงด้านหน้า มันแทนที่จะดูข้างๆนะครับ ก็อย่าโทษใครนะครับ ก็ทีมก็ ไม่ดีเองนะครับ ก็ทำ damage ไป775 นะครับ ก็เงินเสียไป 4,898 นะครับ รอบแรกก็แพ้ไป โอเคครับ รอบที่2ไปกันเลย โอเคครับ มารอบที่2ของเรากันเลยดีกว่านะครับ มีทิกเกอร์2อยู่ด้วย ฝ่ายตรงข้ามที่น่ากลัวก็ 70 นะครับ คันที่3 แล้วก็คันแรกเนาะ คันแรกนี่มันเป็นรถถังแบบประเภทแบบยานเกราะพิฆาตที่เจาะเกราะดีนะครับ เจาะเกราะดีแต่ว่ามันนะเกราะไม่ดีนะครับ เนาะ ยิงเข้านะครับ แต่ คือมันเป็นรถถังที่แบบอัตราส่วนเจาะเกราะนี้ดีมากเลยนะครับ แบบ ประเภทแบบยิงคันไหนก็เข้าอ่ะ แต่ว่า ยังไงล่ะ เข้าไป 427 damage แต่ว่าเกราะมันไม่ค่อยมีนะครับ เรามีแอร์ที่แอร์พอดี P44 ยุโรป HES เข้าไป โอ้โหย ผมต้องหลบครับ ไอ้พวกนี้มันยิงได้หลายนัด แถมยิงแรงด้วย โผล่ไป ไอ้นี่ต้องยิงล้อตะขาบ ป้อมหนาครับคันนี้ โอ้โห มาฝั่งเราเพียบเลยว่ะ เพราะมันแตกไปหนึ่ง ไทเกอร์2ยิงพังไป ได้อยู่ครับ ไทเกอร์2ไอ้2คันนั้นมันอยู่ไหนวะ ผมเสียวมาอ้อมหลังอีกว่ะ นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ โอเค P14 แตกไป เรียบร้อยครับ เฮ้ย ฝั่งเราได้เปรียบว่ะ ฝั่งมันแตกไป3แล้ว ฝั่งเรายังไม่แตกสักคันเลย อีกสักหน่อยก็ต้องมีแล้วครับ เลือดแต่ละคันก็สาหัสสากันอยู่กันเหมือนกัน นี่ ติด จัดการเลยเพื่อน เดี๋ยวผมยิงมันให้ โอ้ เอ๊ะ ผมว่าแต่ปืนผมลั่น ไม่ใช่ครับ เอาไงกับมันดีครับ เอ๊ะ ติดอีก มันเหลืออยู่2คันสุดท้ายแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยครับผม อีกคันหนึ่งอยู่โน่นครับ ผมยังยิงใครยิงเข้าได้นัดเดียวอยู่เลยเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างน้อยทีมเราก็ชนะนะครับ โอเคครับ GG ครับ ชนะแบบ ฟินๆนะครับ ไม่มีใครเสียชีวิตจากทีมเรานะครับผม โอเคครับ ทำ damage ไปแค่ 427 เองนะครับ ก็นัดเดียวนะ ก็ได้เงินมา 7,342 นะครับ ผมขอกดไลค์ให้ไทเกอร์ 2 แป๊บหนึ่งนะครับ ผู้เล่นโชคดีนะครับ คือแบบมันโดนยิงเลือดแล้ว6อ่ะ แล้วแบบมันไม่ตายนะครับ โอเคครับ รอบสุดท้าย ไปกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับ รอบสุดท้ายของเราในคลิปนี้แล้วไปที่เดียวกันหมดเลยเหรอ ไม่กลัวอ้อมมาฝั่งนี้บ้างเหรอ มีใครไปวะนั่นอะ ทางฝรั่งเศส ที่ 5A ฝั่งตรงข้ามมี E75 ด้วยครับ ผมลืมบอกไปว่าผมเปลี่ยนมาใช้แอปตัวเก่าในโทรศัพท์อัดแล้วนะครับ ก็คลิปไม่แหลกนะครับ มันจะแหลกเพราะเน็ตนี่แหละครับ <laughs> มันจะแหลกเพราะเน็ตนะครับ ส่วนตัวคลิปมันไม่แหลกหรอก เพราะว่าตัวอัดตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพ เพราะว่ามันอยู่ในเครื่องไง เป็นโปรแกรมที่ฝังเข้ามาในเครื่องเลยนะครับ เลยมันไม่ต้องแบบอัดทีแล้วต้องโยนย้ายข้อมูลไปนู่นไปนี่นะครับ เลยมันทำให้เครื่องผมรับไวนะครับ โอเคครับ ก็สาระผ่านไปแล้ว มา มันจะเป็นสาระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเสียงโทรทัศน์เข้าขออภัยด้วยนะครับ ไม่ดังนะ ผมเปิดแค่3ขีดเองอะ โอเค ลดแล้ว เหลือ2ขีดครับ มันไม่เข้าอ่ะก็เสียงผมพูดอยู่เนี่ย โอ้ ฝั่งตรงข้ามมี183ด้วยครับ รถถังอันตรายของอังกฤษนั่นน่ะ จอเกาะ damage สุดยอด ยิงทีนี้ถ้ามันเอา HE ยัดนี่พันกว่าเลยนะครับผมเนาะ สำหรับรถถังพวกเบาพวกกลางเนี่ย ถ้าเข้านะครับ เดี๋ยวใหม่สูงสุดมันต้อง1,300อะ คือแบบว่าแรงประเภทแบบโคตรแรงนะครับ 183อะ น่ากลัวนะครับทุกคน อาชิบ อยู่ไหนกันหมด เอ้ย นั่นไง อันนี้ก็น่ากลัวครับ มันรถถังเจาะเกาะโหด คันเนี้ย FV 4005 อันนี้เจาะเกาะโหด อันนั้นยิงแรง โอเคครับ ฝ่ายเขาพังไปแล้ว1คัน เดี๋ยวผมขอไปช่วยนั่นดีกว่า โอเค ยิงไป เรียบร้อยครับ แต่ผมจะโผล่ไปไม่ได้เพราะไอ้นั้นมันจะยิงผมอะ แต่การที่ผมบอกอะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันยิงได้3นัดครับ แต่ละนัดก็ damage สุดยอดเหมือนกัน HE เข้า HE เข้า อู้นั่นนี่ไง แถมจอโค้ดด้วย HE เข้า 399 HE เข้า HE เข้า HE เข้า อุ้ยปืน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 ครับ ปืน ได้อยู่มันโหลดกระสุนนาน เรียบร้อยครับ คิวนี้ตกเป็นของผม เมื่อกี้ผมก็อาจจะยิงแตกนะ เพราะว่า HE ผมก็ประมาณ 500 เหมือนกันนะครับ 515 damage 103 เอ้ย 183 ปัง โอ้ 370 เลือดเหลือใกล้แตกแล้ว เหลือแค่58 เอง ไอ S7 เนี่ยครับ จะยิงไม่เข้า ป้อมมันหนา ผมขอเก็บ 183 ก่อน โอเค 183 แตกแล้ว เหลือ S7 ยิง ไม่โดนครับ เข้าไปใกล้กว่านี้ หยุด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 แดงเถือกเลย ต้องยิงตรงแถบล้อตะขาบ ยิง ไม่เข้าครับ กระสุนย้อยไม่พอ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ รอบนี้ ไม่ชนะก็บ้าแล้วนะครับ โอเคครับ ป้อมแดงเถือกเลยเห็นปะ เรียบร้อยครับ IS7 มันจะหนาแค่ป้อมนะครับ เราต้องยิงแถบล้อตะขาบนี่ครับ ตรงนี้เลย เห็นไหมว่ามันเป็นจุดอย่างนี้ละ น่าจะเห็นนะครับ ต้องยิงแถบล้อตะขาบ ยิงเข้าอัดเลยนะครับ ส่วนป้อมก็ต้องรถถังเจาะเกาะดีๆหน่อยนะครับ ถึงจะยิงเข้าเนาะ โอเคครับ ได้ทำ damage ไป600 เอ้ยหกเก้าพันหนึ่งเอ้ย906เอ้ย16นะครับ ได้เงินมา 4,751 คลิปนี้ยังทำ damage ไม่ถึงพันเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับเจ้ารถถัง Conqueror นะครับ ออกเสียงยาก ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนเลยนะครับ ถึงผมบอกว่ามันกว่าจะได้ปืนกระบอกนี้มา นี่นะครับ ปืนกระบอกนี้ยิง damage สูงสุดประมาณอยู่ที่ 200 แต่ในนี้มันบอกเฉลี่ยนะ มันอยู่ที่ 190 นะ แต่ว่าป้อมเนี่ยมันหนานะครับ เนี่ยปืนพวกเนี้ย เนี่ย แล้วผมต้องอัพ อันนี้ 75,000 นะครับ ผมต้องใช้ดาวทองช่วยนะครับ ดาวอิสระเนี่ย อันนี้ผมเก็บอัพเองนะครับ พออัพปืนมาปุ๊บเลยเราฟาร์มพวกเงินหรือว่าประสบการณ์เนี่ยได้เยอะขึ้นแบบง่ายขึ้นนะครับ คันต่อไปของเราก็คือ FV215B นะครับ 6,100,000 นะครับ กับดาวอีก 265,500 เยอะนะครับ แต่ว่าผมจะเล่นรถถังสายอื่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอเคครับ มาดูเชอร์แมนกันสักหน่อยนะครับ คือเชอร์แมนเนี่ยผมได้ดาวพอสมควรและ ผมอยากรู้ว่าทุกคนจะให้ผมเล่นสายอะไรนะครับ เดี๋ยวขอเข้า แผนผังหลักใหญ่เลยก็แล้วกัน ก็จะมีนี่ครับ เป็นสายรถถังกลางแล้วก็รถถังที่มันยิงได้หลายนัดนะครับ แล้วก็สายรถถังเบาที่บอกมันยิงเป็น missile ได้นะจะให้ผมเข้าสายไหนก็บอกด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ เนี่ยก็อยากให้ผมเข้าสายไหนก็บอกนะครับ คือแบบ เล่นประเภทแบบวิจัยใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็ ผมวิจัยไว้ก่อนไง แต่ยังไม่มีเงินซื้อเงินผม 560,000อยู่เลย ถ้ายังไม่ได้ซื้อลายสกรีนปิดก็ อยู่ที่ประมาณล้านกว่าแล้วป่านนี้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย